สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวองค์พระแก้วมรกตนะครับ ขนาดหน้าตัก 30 นิ้ว นะครับ เป็นเนื้อเรซินปิดทองเคนะครับ องค์พระท่านสวยงามนะครับ อยากให้ท่านได้เห็นรีวิวองค์จริงๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนั้นอยู่ไกลนะครับ หรือบางท่านนั้นไม่สะดวกที่จะ มาดูที่ร้านนะครับ ผมก็รีวิวให้ท่านได้เห็นองค์จริงๆ ท่านสามารถตัดสินใจนะครับ สั่งของกับทางร้านได้เลยนะครับ นี่คือองค์จริงขนาดจริงนะครับ ความสูง 175 เซนเนี่ยขนาดที่ผมดูให้แล้วก็มีคนนั่งเทียบ นะครับ ก็คือเป็นพระประธานในศาลา ได้เลยนะครับ นี่ผมให้ท่านได้เห็นองค์จริงๆ ซูมให้ท่านได้เห็นหน้านะครับ ว่าได้เห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ องค์พระแก้วมรกตนะครับ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ เวลาเปิดไฟ นะครับ งานปิดทองก็จะเปล่งประกายสวยงาม นี่ให้ท่านได้เห็นองค์ของท่านนะครับ เนี่ย สีท่านอาจจะเข้มนิดนึงนะครับ แต่พอถูกแสงไฟนะเห็นไหมครับ ก็จะออกเขียวๆเหมือนดังพระอินทร์นะครับ ก็ฐานของท่านนั้นสูงประมาณ 45 เซนนะครับ ส่วนองค์ท่านก็ประมาณ 120 นะครับนี่งานปิดทองให้ท่านเห็นแล้วก็มีประดับ เพชรประดับมีประดับพลอยนะครับ ตามองค์ท่านนี่คือหน้าของท่านองค์จริงๆเลยนะครับ ขนาดหน้าตัก 30 นิ้ว หน้าท่านสวยคมนะครับ สวยคมสีเขียวเข้มนะครับที่สีเขียวเข้ม เวลาถูกแสงไฟก็จะเปล่งประกายงดงามนี่ให้เห็นด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์ท่านก็งามนะครับ แล้วก็แกะสลักชื่อตรงแท่นตรงนี้นะอุทิศให้ใครนะครับ สร้างถวาย โดยใครอุทิศให้ใครนะครับ นี่คนยืนเทียบนะครับคนยืนเทียบนั้นสูง 160 เซน ครับอย่าลืมนะครับ สั่งกับทางร้านสบายใจตรงปกองค์จริงนะครับ ราคาไม่แพง